หนึ่งในธาตุอาหารเสริมที่พืชต้องการก็คือแคลเซียม และแคลเซียมที่เราสามารถหาได้ทั่วๆไปหรือใกล้ๆตัวเราก็คือเปลือกไข่นั่นเอง วันนี้นะครับเราจะมาลองทำปุ๋ยที่สามารถหาได้ทั่วๆไปจากพื้นที่ใกล้ๆตัวเรากัน ตรงนี้ที่เราเห็นอยู่ก็จะมีเปลือกไข่ขี้เถ้าถ่าน เศษถ่าน และก็ผงชูรสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของวัสดุที่เราเตรียมมาทำปุ๋ยในวันนี้กันก่อนนะครับ เริ่มจากเปลือกไข่ วิธีการก็แค่เอาเปลือกไข่ที่เราเหลือจากการประกอบอาหารเนี่ยมาล้างทำความสะอาดและนำไปตากให้แห้ง พอมันแห้งดีแล้วเนี่ยเราก็เอามาบดให้ละเอียดด้วยวิธีการกำด้วยมือก็ได้ หรือใช้วิธีตำก็ได้นะครับ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะ ให้มันพอเป็นเศษๆอย่างนี้นะครับ ประโยชน์ของเปลือกไข่เนี่ยมันจะช่วยบำรุงโครงสร้างของต้นพืช ให้มันมีความแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นลำต้นและใบ และเปลือกไข่ยังช่วยในการป้องกันศัตรูพืชได้ด้วย อย่างเช่น พวกหอยทากก็ดี พวกหนอนก็ดี มันจะไม่เมื่อเราเนี่ยนำไปโรยบริเวณโคนต้น ไอ้พวกหนอนพวกหอยทากเหล่านี้มันก็จะไม่กล้าที่จะเข้ามาบริเวณโคนต้น เพราะว่ามันกลัวพวกเศษไข่ไก่พวกนี้บาดลำตัวพวกมันนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของขี้เถ้าถ่านกันนะครับ ในขี้เถ้าถ่านเนี่ยมีธาตุซิลิก้าอยู่เยอะมาก และไอ้เจ้าซิลิก้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการบำรุงผนังเซลล์ของต้นพืชให้มีความแข็งแรง เมื่อผนังเซลล์ของต้นพืชมีความแข็งแรงทุกเซลล์ โครงสร้างของต้นพืชก็จะมีความแข็งแรงตามไปด้วย ลดการล้มเอียงของต้นพืชหรือการหักโค่นของต้นพืชได้ดีเลยทีเดียวเชียว และตัวขี้เถ้าถ่านเนี่ยยังสร้างภูมิคุ้มกันต้นพืชไม่ให้โรคและแมลงศัตรูพืชเนี่ยมาทำลายต้นพืชได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ยิ่งถ้าเรานะเอาอีตัวขี้เถ้าถ่านเนี่ยนะไปละลายน้ำแล้วทิ้งไว้สักคืนหนึ่งจากนั้นตื่นเช้ามาเอาไปผสมน้ำเปล่าสัก1 ใน 10 ส่วนไปรดทางใบ มันก็จะช่วยลดการรบกวนของแมลงตระกูลเพลี้ยได้ดีมากๆเลยนะครับ ต่อไป เศษถ่านในบ้านเรือนของเรานะครับ บางบ้านอาจจะไม่มีแต่ครูเชื่อว่าทุกบ้านกินหมูกระทะกันแน่นอนนะครับ เศษถ่านที่เราเหลือจากการกินหมูกระทะเนี่ยอย่าทิ้งนะครับ ให้เราเก็บไว้ และมันสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการปลูกพืชได้ เพราะถ่านถือว่าเป็นคาร์บอน 100% เมื่อมันเป็นคาร์บอน 100% เนี่ยมันจะมีรูพรุนอยู่เยอะมากนะครับ ไอ้รูพรุนเหล่านี้ถ้าเราเอาไปใช้ในการปลูกพืช มันจะช่วยเก็บความชื้นและก็ธาตุอาหารในตัวมันเนี่ยให้มันอยู่ได้นานขึ้น เมื่อรากพืชเดินมาถึงแล้วมาเจอตัวถ่านเนี่ยมันก็จะดูดเอาธาตุอาหารที่ตัวถ่านพวกนี้เก็บเอาไว้ไปใช้งานได้ ถือว่าเป็นตัวช่วยมันเหมือนกับเป็นธนาคารธาตุอาหารให้กับต้นพืชได้ดีเลยแหละ กับอีกแบบหนึ่งถ้าเราไม่ใช้ถ่านในการปลูกพืช เราใส่ดินธรรมดาใส่แค่วัสดุอุ้มน้ำแล้วเราเทปุ๋ยใส่ปุ๋ยลงไป เมื่อเราลดน้ำลงไปไอ้ปุ๋ยเหล่านั้นน่ะก็จะละลายลงผ่านทางก้นของภาชนะปลูก ถ้าเราเอาถ่านเนี่ยพวกนี้วางลงไปรองก้นภาชนะปลูกไว้ก่อน ตัวความชื้นและธาตุอาหารมันก็จะชะลอการสูญหายไปผ่านทางก้นของภาชนะได้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ และตัวถ่านพวกนี้ยังช่วยลดความเป็นกรดและบำรุงสภาพดินให้มันมีคุณภาพที่ดีมากขึ้นด้วย เหมือนกับเวลาที่เราเอา ถ่านพวกนี้ไปแช่ไว้ในตู้เย็นมันช่วยอะไรได้มันช่วยดับกลิ่นได้เนาะคล้ายๆกันเลยครับมันจะสามารถปรับสภาพดินให้มีคุณภาพมากขึ้นอย่างที่ว่าไปเนาะ และสุดท้าย ผงชูรส หรือที่เรียกกันอย่างเป็นทางการว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตผงชูรสเนี่ยมันผลิตมาจากแป้งและน้ำตาลนะครับเรานำมาใช้ผสมอาหารเพื่อให้เกิดรสชาติที่ดีขึ้นแต่ในทางเกษตรกรรมเนี่ยเกษตรกรนิยมนำมาเป็นส่วนผสมในการประกอบเป็นปุ๋ยรูปแบบต่างๆตามแต่ละพื้นที่หรือแต่ละสูตรของเกษตรกรนั้นๆที่เขาจะคิดได้ซึ่งจริงๆแล้วเนาะผงชูรสมันก็คือธาตุอาหารหลักของต้นพืชดีๆนั่นเองเพราะในผงชูรสเนี่ยมันจะมีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมอยู่ในนี้หมดเลยนะครับแต่ถ้าเทียบกับปุ๋ยเคมี 15 15 15 16 16 16 เนี่ยมันก็คงจะไม่ได้อัตราส่วนเท่ากับที่ปุ๋ยเคมีเขาทำมานะอย่างในไนโตรเจนในผงชูรสเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ประมาณ 5-7% ส่วนโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสเนี่ยจะมีอยู่ในผงชูรสประมาณ 0.5% นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้ผงชูรสเนี่ยมันช่วยในการลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยได้ถึง 10-50% เลยทีเดียวเชียวถ้าเทียบกับอัตราส่วนของปุ๋ยเคมีในอัตราส่วนเท่าๆกันนะครับนอกจากมันจะเป็นธาตุอาหารหลักให้กับพืชแล้วมันยังช่วยบำรุงดินให้ดินเนี่ยร่วนซุยได้อีกด้วยแต่เอาจริงๆนะผงชูรสตัวนี้เนี่ยเขานิยมกันในใช้มาใช้ในการปลูกต้นไม้ก็จริงแต่ว่ามันมีมูลค่าที่สูงเกินไปนะครับส่วนใหญ่เกษตรกรที่เขาทำเป็นเชิงอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยเขาจะไปซื้อกากผงชูรสมาจากโรงงานผลิตแล้วนำมาใช้ประโยชน์มากกว่าเพราะว่าต้นทุนค่าใช้จ่ายมันถูกกว่าเยอะเลย ทีนี้เราจะลองเอาทั้งหมด4อย่างตรงนี้มาผสมให้เข้ากันให้มันเป็นปุ๋ยเพื่อที่จะนำไปใช้กับต้นพืชกันนะครับว่าทำยังไงบ้าง ก่อนที่เราจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับเดี๋ยวเรามาบดเศษถ่านให้มันกลายเป็นผงละเอียดก่อนเนาะให้เราเอาเศษถ่านใส่ถุงให้เรียบร้อยก่อนและเราก็ หาภาชนะรองก่อนทุบด้วยนะครับแล้วเราก็ทุบมันเลย เวลาทุบเราจะใช้อะไรก็ได้เนาะที่มันเป็นหน้ากว้างๆหน่อยแต่ตอนนี้ที่มีอยู่กับใกล้ๆตัวก็จะเป็นค้อนก็ใช้ค้อนทุบไป ค่อยๆทุบไปอย่างใจเย็น เมื่อเราทุบถ่านจนละเอียดดีพอแล้วนะครับจนเราพอใจแล้วเราก็เอามาใส่ในภาชนะผสมได้เลย ก็ใส่ลงไป อัตราส่วนที่ใช้เนาะเปลือกไข่จะเป็น2ส่วนส่วนที่เหลือเราจะเป็น1ส่วนหมดเลยนะครับแล้วก็ใส่เปลือกไข่ไปให้หมด ในระหว่างทำครูแนะนำให้ใส่หน้ากากเอาไว้ด้วยนะครับป้องกันฝุ่นละอองมันจะเข้าไปในจมูกในปากเราได้นะครับทีนี้ตัวผงถ่านก็จะใส่แค่ครึ่งเดียว หลังจากนั้น ใส่ผงชูรสลงไป ก็ใส่ไปสักประมาณครึ่งซองก็ได้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็คลุกให้เข้ากันในที่นี้ครูไม่มีอะไรมาผสมขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เนาะ การทำปุ๋ยแบบนี้นะครับไม่จำเป็นต้องหมักเนาะไม่จำเป็นต้องหมักเราแค่คลุกเคล้าให้เข้ากันเราก็สามารถนำไปใช้ในการบำรุงต้นพืชได้เลยนะครับ ในระหว่างนี้ก็ลองขยำขยำไปด้วยก็ได้นะให้สัมผัสมือเราไป อ้าวเมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็เอาไปใช้งานได้เลยเนาะเสร็จแล้ว นะครับปุ๋ย ที่เราหาได้จากวัสดุในบ้านเราเอง เมื่อเราคลุกเคล้าจนเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็เอาไปใช้บำรุงต้นพืชได้เลยโดยที่เราไม่ต้องหมักนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองนำไอตัวปุ๋ยที่เราหาได้จากทั่วๆไปในบ้านเราเนี่ยไปลองให้บำรุงต้นพืชกันดูตามมาเลยนะครับ เมื่อเราผสมส่วนประกอบทุกอย่างจนเข้ากันดีแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องหมักอะไรเลยนะครับเราสามารถนำมาใช้บำรุงต้นพืชได้เลยโดยวิธีการแค่เอามาโรยบริเวณโคนต้น อย่างนี้นะครับบริเวณโคนต้นโรยให้รอบๆเลย โรยให้รอบๆเลย นะครับแล้วถ้าจะให้ดีมากกว่านี้นะครับให้เราใช้คู่กันไปกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะหลังจากที่เราโรยเสร็จเราเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1ส่วนผสมกับน้ำที่จะใช้ในการรดเนี่ยอีก10ส่วนก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบำรุงต้นพืชเนี่ยให้มีความแข็งแรงแล้วก็ตัวใบตัวต้นพืชเนี่ยมันจะเจริญเติบโตได้ดีเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ไอตัวปุ๋ยเปลือกไข่เหล่านี้เนี่ยก็ยังจะช่วยลดการรบกวนของพวกแมลงศัตรูพืชได้อีกนะครับและนี่ก็เป็นวัสดุที่เราหาได้ในครัวเรือนนะครับที่เราสามารถนำมาประกอบเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้ได้นะครับสำหรับในครั้งถัดไปเราจะเอาวัสดุแบบไหนจากในครัวเรือนของเราเองมาประกอบเป็นปุ๋ยได้อีกเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ